สุดเฮง สองตายายเมืองลับแลถูกรางวัลที่1รับเลข6ล้านหลังจากที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำงวดวันที่ 16 เมษายน 2564 ซึ่งเลขหน้า3ตัวได้แก่ 013 143 เลขท้าย3ตัวได้แก่ 264 478 เลขท้าย2ตัวได้แก่ 56 และรางวัลที่1ประจำงวดนี้ได้แก่หมายเลข 100787 นั้นบนโลกออนไลน์ได้มีการแชร์เรื่องราวจากแฟนเพจ Facebook พักณทองแสนขันซึ่งโพสต์ภาพสองตายายถูกรางวัลที่1อยู่ที่บ้านหมู่3ตำบลป่าคายอำเภอทองแสนขันจังหวัดอุตรดิตถ์โดยระบุว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่1งวดวันที่ 16 เมษายน 2564 งวดนี้อยู่ในมือคุณสมคิดหมื่นพลคนหมู่3ตำบลป่าคายคนป่าคายบ้านเฮาเอง1ใบ อีกใบอยู่ที่ใครเนาะมีความเป็นไปได้ว่าอยู่ในอำเภอเราครับขอแสดงความยินดีกับครอบครัวคุณสมคิดหมื่นพลด้วยนะครับแอดมินเพิ่งลงป้ายหมู่บ้านนาป่าคายหมู่3ไปไม่นานเฮงเฮงเฮงครับ